วันนี้ท่านประธานทั้งสองท่านยิ้มแย้มแจ่มใส พวกเราก็ดีใจนะครับ ดีใจนะครับ และก็หวังเหมือนเดิมนะครับ ท่านต้องมาหาพวกเราอีกนะครับ เพราะพวกเรารักท่านไว้แล้วนะครับ รักด้วยใจนะครับ พี่น้องชาวไทย เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ได้นะครับ มอบความรักความห่วงใยนะครับ ให้แก่ท่านประธานนะครับ วันนี้นะครับ เรามาเต็มที่เลยนะครับ สุดยอด ผมก็ดูนะครับ ไลฟ์สดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ดูไลฟ์สดที่บนเวทีบนฟลอร์ พวกเราก็เต็มที่เลยนะครับ แล้วยังมาบอกว่าพี่แดงว่าซั่นนะ งานบุญผะเหวดขอสองฟลอร์เด้อ โอ้โห จัดให้ดังใจเธอก็เลยว่านะครับผม ได้เลยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณพี่กุ้งนะครับ แล้วก็ท่านอาจารย์ไพบูลย์ ชัยชนะนะครับ ที่ทำหน้าที่พิธีกรร่วมกันนะครับ ช่วยกันดูแลวัดเรา วัดของเรานะครับ ดีใจ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใส ดีใจนะครับ ที่ได้ผูกข้อต่อแขนให้กับท่านประธานทั้งสอง
กำบ่
ก็อยากให้ท่านอวยพรและผมก็อวยพรเขานะครับ ขอบคุณนะครับ ครับ ขอบคุณที่ความห่วงใยนะครับ ไปงานหลานนะครับ หลานสาว อันนี้ก็ส่งไปให้ภาพดูตลอดเลยนะครับ ก็ประทับใจ ตรงนั้นก็ประทับใจ ตรงนี้ก็ประทับใจ ก็กราบขออภัยพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ก็คงไม่เป็นไรนะครับ งานก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับผม เพราะการไปงานนะ พระคุณเจ้านะครับ คณะชาวกุดตะไคร้ของเราเข้มแข็งนะครับ จัดงานมาได้ยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่มากๆ เลยนะครับ เราพูดได้เต็มปากว่า ครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับ วัดดงยอพรุ่งนี้อาจารย์เท่นะครับ พระคุณเจ้าพระสัตยานะครับ บอกบุญมายังพี่น้องทุกคนนะครับ ไปร่วมนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ดงยอนะครับ ร่วมกฐินดงยอนะครับ กราบนมัสการขอบพระคุณพระครูนะครับ ที่แจ้งข่าวบุญกุศลมาให้นะครับผม
ผูกให้คนหล่อบ่
นะครับ
ผูกให้คนหล่อ
ทุกท่านเลยนะครับ เรียนเชิญทุกท่านเลย
ผูกให้คนหล่อ
สัญญาแล้วนะ เขาบอกพี่แดงขอร้อง เดี๋ยวจะ <laughs> ท่านประธาน ไม่ใช่ประธานนะครับ ปรึกษาหารือกับท่านพระครู ท่านบอกว่า บุญผะเหวดขอสองฟลอร์ บอกว่าทุกเวทีจนสิย้อนยุบยิบเมื่อคืนเนี่ยเห็นอยู่นะครับ เห็นตลอดไลฟ์สด ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือนะครับ หมู่ 5 หมู่ 10 กับพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงของเราเข้มแข็งจริงๆ นะครับ รับนะครับ จากพระครูนะครับ รับน้ำพริกนะครับ จากทางนะสมเด็จพระครู แล้วก็พระครูก็นำผลต่อนะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ทุกคนนะครับ ปลื้มปิติ <laughs> ได้เข้าใกล้ชิดดาราเนาะ <laughs> เข้าใกล้ชิดดาราเลยนะครับ วันนี้ ครับ ดารานะครับ คุณธัญญาโตเลอร์นะครับ สวยนะครับ สวยสดงดงามนะครับ ทั้งร่างกายและจิตใจนะครับผม ครับ คุณ ณัฐวัฒน์ นางวัฒนา วงศ์ชัยยานะครับ ท่านมาเป็นประธานในวันนี้นะครับผม เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ทุกคนนะครับมานะครับ ใครที่ยังไม่ผูกข้อต่อแขนนะครับ ก็เรียนเชิญเลยนะครับ มาผูกเอานะครับ มาผูก ก็จะได้ใกล้ชิดนะ ผูกเอาไว้นะครับ เพราะใช้นะครับ เฟซบุ๊กว่าคุณนก น้องพี่นกนะครับ พี่นกบอกแล้วว่านะ ทางเฟซบุ๊กบอกแล้วว่า กุดตะไก้เป็นบ้านของพี่นกอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่พี่นกต้องดูแลนะครับ ในประมาณนี้เราก็กราบขอบพระคุณท่านทั้งสองเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ ที่ดูแลบ้านของเรานะครับ ชุมชนของเรา ดูแลวัดวาอารามของเรานะครับ วันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้องเรานะครับว่าถ้าเป็นที่นี้พวกเราไม่เหนื่อยเลยนะครับ เหนื่อยนะ เตรียมงานไม่เหนื่อยเลยนะครับ เพราะผมมาทุกวันนะครับ ไม่เหนื่อยเลย เตรียมงานอย่างเต็มใจเต็มที่นะครับ เพื่อต้อนรับอาตมาให้สมเกียรติของท่านนะครับ วันนี้ท่านก็จะเห็นแล้วขบวนที่ยิ่งใหญ่เป็นขบวนแห่ที่ใช้การหามแบบสมัยโบราณนะครับผม โดยนักเรียนและก็นักเรียนจากเรียนกุดใกล้วิทยาคมจำนวน 16 คนนะครับ ในการเซลฟี่หน่อยมาได้เลยนะครับ เซลฟี่กับ 16 คนที่ได้อาสาหามนะครับ ประธานในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณ ฝากผ่านนะท่านอาจารย์ประวิน ชัยชนะ ฝากถึงท่าน ผอ. นะครับ ไกรศักดิ์ คำแหงนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนกุดใกล้วิทยาคมอย่างสูงยิ่งด้วยนะครับ ที่อนุเคราะห์ทั้งการหามนะครับ แล้วก็ทั้งรอดอนะครับ เด็กนักเรียนที่มาช่วยในการครั้งนี้นะครับ ทุกคนพอใจพร้อมนะที่จะช่วยท่านพระครูนะครับ พระนายท่านพระครูเราช่วยกันร่วมด้วยช่วยกันตลอดนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกุดตะไก้นะท่านมาเป็นประธานตลอดนะครับผม ที่ใส่ใจนะครับ แล้วก็ดูแลในบ้านของเรานะครับ ในการทำงานให้เสร็จได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีนะครับ วันนี้นะครับ ท่านก็เห็นซีรีส์แล้วนะครับ ตอนที่ท่านมาเป็นประธานในการบวงสรวงนะครับ พญาสัตต นาคราชของเราวันนั้นก็เป็นซีรีส์ที่สวยงามมาก เหมือนดูหนังเรื่องหนึ่งเลยนะครับ วันนี้ก็คงตัดต่อเป็นซีรีส์เหมือนเดิมนะครับ ท่านมาถึงตั้งแต่ขบวนแห่เข้ามาเลยนะครับผม ยิ่งใหญ่นะครับ สวัสดีนะครับ สำหรับ ครับ อันนี้เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาว